เราส่วนใหญ่รู้จักขันทีก็จากหนังจีนกำลังภายใน และเราก็รู้ว่าการเป็นขันทีนั้น จะต้องตัดจุดจูออกไป เพราะขันที ต้องทำงานรับใช้พระจักพรรดิอยู่ด้านในพระราชวัง การที่ตัดจุดจูออกไป ก็เพื่อที่พวกขันที จะได้ไม่มายุ่งกับนางสนมของพระจักพรรดิ แต่เพราะเหตุใดผู้ชายหลายคน จึงยินยอมแลกอวัยวะที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ สำหรับความเป็นชายไปตลอดชีวิต จากการสืบค้นข้อมูลว่าการตอนในเพศชาย หรือที่เรียกว่าขันทีนั้น มีที่ไปที่มาอย่างไร เชื่อว่าขันทีนั้นมีขึ้นครั้งแรกในอาณาจักรเปอร์เซีย ที่มีการจับทาสและเฉลยศึกมาเพื่อรับใช้ที่ราชสำนัก จากนั้นก็ทำการตอนเฉลยศึกเหล่านั้นเสีย เพื่อมิให้ไปยุ่งวุ่นวายกับเหล่านางสนมในฮาเร็มของกษัตริย์ ขันทีเริ่มแพร่หลายไปยังอาณาจักรอื่นๆตามมา เช่น จักรวรรดิออตโตมัน หรืออีกหลายๆประเทศทั่วโลก และมีบันทึกว่ามีขันทีในไทยด้วยเช่นกัน ในส่วนของราชวงศ์จีนที่ต้องการให้ขันทีมาเป็นผู้รับใช้ภายในพระราชวังส่วนใน อันเป็นที่อยู่ของเหล่านางสนม ครั้นจะให้เหล่าองครักษ์หญิงมาดูแลความปลอดภัยให้แก่เหล่านางสนม ก็คงไม่มีพละกำลังมากพอที่จะต่อสู้กับผู้บุกรุก ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องใช้บุรุษเพศ ที่มีเรี่ยวแรงดีกว่าสตรีในวัง เป็นผู้คอยควบคุมดูแล โดยต้องให้ตัดองคชาตออกเสีย เพื่อป้องกันไม่ให้คนเหล่านี้ไปยุ่งเกี่ยวกับนางสนมทั้งหลาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถเป็นขันทีได้ คนที่จะเป็นขันทีได้นั้น จะต้องผ่านการคัดเลือกจากราชสำนัก โดยส่วนมากจะคัดเลือกมาจากผู้ชายที่ยังอยู่ในวัยพรหมจรรย์และยังไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องเพศ เมื่อได้รับเลือกแล้ว ก็จะต้องเข้าสู่ขั้นตอนของการตัดและการตอน แค่ฟังก็สยองแล้ว แต่มันยังสยองมากกว่านั้น เมื่อในพิธีการตอนนั้น ไม่มีการใช้ยาสลบหรือยาชาแต่อย่างใด เรียกได้ว่าตอนกันแบบสดๆเลยทีเดียว และแพทย์จะใช้มีดผ่าตัด ที่มีลักษณะโค้งคล้ายเคียว ที่มีความคมกริบ ทำการเฉือนให้ขาดภายในทีเดียว และใช้ความร้อนจากเหล็กเผาไฟในการห้ามเลือด ที่ล้นทะลักออกมาจากบาดแผล จากนั้น ก็ใช้ไม้หรือขนนก สอดเข้าไปในรูเพื่อให้มีรูไว้ปัสสาวะสำหรับขันทีสำหรับในการตอนขันทีนั้น จะมีทั้งการตัดเฉพาะส่วนที่เป็นองคชาตกับการเฉือนทิ้งไปทั้งองคชาตและพวงอัณฑะ เรียกได้ว่าถอนรากถอนโคนกันไปเลยทีเดียว และจะนำอวัยวะที่ตัดออกมาไปดองไว้ในโหล ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลัง ก็จะทำให้ขันทีไม่มีฮอร์โมนเพศชายหลงเหลืออยู่ ลูกกระเดือกจะเล็กจนมองไม่เห็น และขันทีจะมีเสียงเล็กแหลมคล้ายสตรี ขันทีที่ตัดทิ้งไปทั้งพวงพวกนี้จะได้รับความไว้ใจสูงกว่า และสามารถปฏิบัติงานในเขตพระราชฐานชั้นใน ซึ่งแตกต่างจากขันทีที่ตัดเฉพาะองคชาตแต่เหลืออัณฑะไว้ พวกนี้จะยังเหลือฮอร์โมนเพศชายอยู่มาก เสียงยังห้าวแบบผู้ชาย และจะได้รับอนุญาตให้ปฏิบัติภารกิจได้เฉพาะในเขตพระราชฐานชั้นนอกเท่านั้น เมื่อต้องตั้งคำถามว่า เพราะเหตุใดผู้ชายหลายคนจึงยอมกลายเป็นขันที ทั้งๆที่รู้ว่าจะไม่สามารถมีชีวิตที่เป็นปกติได้อีกต่อไป เหตุผลแรกก็คือ บรรดาเด็กชายหลายคนถูกบังคับจากครอบครัวที่ต้องการให้เป็นขันทีตั้งแต่เด็ก เพราะการที่บุตรชายได้เข้าไปเป็นขันทีในพระราชวังนั้น ครอบครัวของพวกเขาก็จะได้รับค่าตอบแทนที่มากพอ ส่วนเหตุผลข้อที่2ก็คือการที่ได้เข้าไปอยู่ในพระราชวังย่อมมีชีวิตที่สุขสบายมากกว่าอยู่ข้างนอก การเป็นขันทีมันจึงเป็นหนทางหนึ่งสำหรับชนชั้นล่าง ที่จะทำให้มีทั้งทรัพย์สมบัติและอำนาจ จากการถวายตัวรับใช้พระจักพรรดิ ซึ่งอาจจะเห็นได้ว่าสิ่งที่สูญเสียไปนั้นมันคุ้มค่าที่จะแลกมัน ซึ่งบางคนก็ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว แต่บางคนก็เป็นเพียงขันทีรับใช้ไปตลอด เมื่อขันทีเสียชีวิตลง ร่างของพวกเขาก็จะถูกฝังไปพร้อมกับองคชาตที่ถูกดองเอาไว้ เพื่อที่ว่าในชาติหน้าจะได้ไปเกิดใหม่โดยมีอวัยวะครบสมบูรณ์